ประเทศไทยถือเป็นประเทศหนึ่งที่มีความหลากหลายทางเชื้อชาติและเผ่าพันธุ์ ติดอันดับต้นๆของโลก โดยเราจะเห็นได้จาก การมีวัฒนธรรมและความเชื่อต่างๆ ที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาแต่โบราณหลากหลายประเพณี ทั้งจากประเพณีที่เป็นของประเพณีไทยเอง รวมไปถึงประเพณีจากชาวเชื้อสายอื่น ที่เราเห็นได้ตามเทศกาลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลตรุษจีน เทศกาลวันคริสต์มาส เทศกาลถือศีลอด และเทศกาลอื่นๆอีกมากมาย เหล่านี้เอง ล้วนเป็นตัวชี้วัดได้ว่าประเทศไทยเป็นแหล่งรวมชาติพันธุ์หลากหลายเข้าไว้ด้วยกัน และเมื่อพูดถึงความเชื่อแล้ว มันตระสยามก็เป็นสื่ออีกช่องทางหนึ่ง ที่รวบรวมเหล่าความเชื่อจากทุกเชื้อสายเอาไว้ด้วยกัน โดยการดูแลของอาจารย์แขกมันตระสยาม ผู้ที่เป็นเหมือนศูนย์รวมของทุกศาสตร์ความรู้เอาไว้ เพื่อถ่ายทอดให้กับผู้ที่สนใจ และช่วยหาทางเสริมความเป็นมงคล และดวงชะตาที่ดีให้กับผู้ที่สนใจในด้านนี้ และในโอกาสที่ใกล้เข้ามานี้ อาจารย์แขกได้พบฤกษ์หนึ่งที่มีความเป็นมงคล และสามารถช่วยเสริมพลังงานให้กับทุกคนได้ นั่นก็คือฤกษ์ธาตุทองส่งผลดี ที่สามารถช่วยเสริมเรื่องเงินทอง ชื่อเสียง ดวง และชักนำให้ธาตุทองส่งผลดีกับตัวเราได้ ด้วยเหตุผลนี้ อาจารย์แขกจึงใช้ฤกษ์นี้ในการทำพิธีจุดตะเกียงเจ็ดดาวธาตุทองขึ้น ในวันที่ หก มีนาคมนี้ และถ้าจะพูดในเรื่องของความเชื่อในการจุดตะเกียงนั้น ก็เป็นความเชื่อที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ ซึ่งชาวจีนจะให้ความสำคัญกับการจุดตะเกียงนี้เป็นอย่างมาก เพราะเชื่อกันว่าเป็นการต่อชะตาและช่วยเสริมการก่อเกิดสิ่งใหม่ๆ ที่เป็นสิ่งที่ดีเข้าหาตัวอยู่เสมอ เพื่อช่วยส่งเสริมแสงสว่างในการดำเนินชีวิต โชคลาภ เงินทอง ที่เป็นเสมือนธาตุทอง ให้กลับมาโชติช่วงและมีผลดีกับผู้เข้าร่วมอีกครั้ง
พลังงานธาตุทองสำคัญมากนะ
ปกติเนี่ยตะเกียงเจ็ดดาวเนี่ยเราไม่ค่อยจุดหรอกเพราะกูเป็นคนทำพิธี
ถูก
กูเชื่อมเนี่ยอัตโนมัติกูอยู่แล้วกูจะจุดทำไมใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
แต่ตะเกียงเนี่ยมันไม่จุดไม่ได้อ่า
อืมขนาดอาจารย์แขกต้องจุดอะ
มันไม่จุดไม่ได้มันต้องจุดมันต้องจุดเพราะว่า
มัน มันเกี่ยวกับการเสริมพลังงานตัวเองในตัวที่ที่ขาดหายไหมอาจารย์
ไม่ได้เสริมไม่ได้เสริม มันทำให้พลังงานช่วงเวลาเนี่ยนะตอนนี้ไปเนี่ย
อือฮึ
ตลอดชีพเนี่ย มันจะทำให้พลังงานธาตุทองหยินหยางเนี่ย มีผลดีกับตัวเรา
ธาตุทองหยินหยางคือธาตุทองในตัวหรือธาตุทองคือพล
ธาตุทองธรรมชาติ
อ่ะโอเคคือพลังงานภายนอก
ไม่เกี่ยวกับดวง
ไม่เกี่ยวกับตัวเราไม่เกี่ยวกับดวงด้วยอ๋อ
ไม่เกี่ยวกับดวง อ่าไม่เกี่ยวกับดวงไม่เกี่ยวกับดวง
อืมอืมคือพลังงานภายนอกเราทำอะไรถูกจังหวะถูกโอกาสกับพลังงาน
ใช่ใช่ แล้วก็อย่างที่เห็นน่ะยุคนี้เนี่ยอ่าพลังงานธาตุทองที่จับต้องไม่ได้มีพลัง คนรวยกับคริปโตคนก็เจ๊งกับคริปโต
ถูกต้อง
คนรวยกับทองคนก็เจ๊งกับทอง
ถูกถูกถูก
ที่สำคัญตอนนี้คุณลองดูคนรอบข้างเนี่ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นโรคเลือดถ้าเกือบหมดหัวใจความดันทั้งนั้น
หัวใจ ส่วนใหญ่โรคหัวใจกับเลือด
เพราะว่าพลังงานช่วงนี้มันเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นเราบอกเลยไอ้คนที่อยู่ในสุ่มเสี่ยงสุขภาพมีสิทธิ์ตายได้หมด
อืม
นะถ้าไม่ได้พลังงานตัวนี้ไปช่วย
ค่ะ
เราก็เลยต้องจุดด้วยตัวเราเองเราก็ยังต้องจุด
อืม
อ่าเราก็ยังต้องจุดสมัยก่อนอ่ะ ที่เคยเห็นที่เคยเห็นได้ทำอ่ะนะที่ที่เคยทำอ่ะ
ค่ะ
อันนี้คือไม่ไม่พูดถึงเราทำ
อืม
เอาที่ อ่าอากงทำเนี่ยก็คือเอาที่กงทำเนี่ย อ่ากงแกทำเนี่ย แกทำให้กับคนที่จะตาย
อืม
นะตอนนั้นน่ะจะตายเนื่องจากว่าอ่าพลังงานในตัวมันหมดไป
ค่ะ
แกแกก็เอาแค่หูผูกพูดอ่ะ เอาแค่หูผูกพูดแล้วก็จุดตะเกียงห้าสิบตะเกียงนั้นนะ
ห้าสิบ
ห้าสิบแกก็นั่งเขียนห้าสิบแผ่น
โหถือว่าเยอะแล้วอ่ะ
แล้วไปจุดที่ไต่หงกงปากน้ำเราก็ไปตั้งไปยืนดู
อือหือ
ไอ้คนนั้นนอนอยู่โรโรงพยาบาลไอ้ อะไรในกรุงเทพเนี่ยโรงเขาเป็นตำรวจไม่ใช่เป็นโรงพยาบาลเขาเป็นทหารน่ะโรงพยาบาลอะไร
สมิติเวช ทหารตำรวจ
พระมงกุฎ
อ๋อ
นอนอยู่โรงพยาบาลพระมงกุฎเป็นทหารพราน
อ่าฮะ ค่ะ
อ่าจะตายแล้วอ่าก็หลอด แล้วก็ยังมีชีวิตอยู่นะทุกวันนี้ด้วยเราเนี่ยถ้าเกิดเราเจอนะเราจะเอามาสัมภาษณ์
อืม
คนนี้ถ้าเราเจอเราจะเอามาสัมภาษณ์เรื่องหู
ซึ่งสำหรับตะเกียงเจ็ดดาวธาตุทองในครั้งนี้ ใครที่อยากเข้าร่วมหรือสอบถามรูปแบบในการจุดตะเกียงแล้วล่ะก็ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ เพจมันตระสยาม เพจรายการมันตระสยาม และเพจร้านพระเครื่องมีตัง ก่อนวันที่ หก มีนาคมนี้นะครับ